อ้าวลุงเป็นธรรมสวัสดีครับหายไปไหนมาตั้งหลายวันครับ
สวัสดีคุณประโยชน์ บังเอิญที่ทำงานของลุงเขาส่งไปอบรมเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองมาน่ะ คุณประโยชน์รู้จักไหมล่ะศาลปกครอง
ศาลปกครองเหรอครับ เอ๊ะก็เคยได้ยินชื่อนะครับแต่ว่าผมยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เลยลุง
ศาลปกครองก็เป็นองค์กรศาลประเภทหนึ่งนี่แหละจัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 ทำหน้าที่พิพากษาคดีปกครอง คดีปกครองนี่นะก็คือข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐพิพาทกับเอกชน แล้วก็รวมถึงเรื่องที่หน่วยงานต่างๆ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐพิพาทกันเองด้วย โดยมีสาเหตุมาจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงาน หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ ผมก็ยังสงสัยอยู่เลยนะครับ ว่าศาลปกครองเกี่ยวข้องกับเรายังไงครับ
แม่ถามถูกใจลุงจริงๆ ที่ลุงไปอบรมมานะ เขาก็อธิบายเรื่องนี้ด้วย อย่างนี้นะคุณประโยชน์ เวลาที่ประชาชนอย่างเราเราไปติดต่อราชการ ก็อาจจะมีทั้งที่เราพอใจกับการทำงานที่ราชการทำให้ หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ไม่สะดวกเท่าที่ควร จึงอาจจะเกิดข้อพิพาทหรือข้อโต้แย้งขึ้นได้ก็เลยจำเป็นต้องมีผู้ที่มีความเป็นกลาง มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ หลักกฎหมายบริหารราชการแผ่นดิน มาเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด ซึ่งก็คือศาลปกครองนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วศาลปกครองเนี่ยแตกต่างจากศาลทั่วไปยังไงหรอครับลุง
การดำเนินคดีในศาลปกครองและกฎหมายที่ใช้ก็มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากศาลอื่น ศาลปกครองใช้ระบบไต่สวน ก็คือศาลเป็นผู้ตรวจสอบและแสวงหาข้อเท็จจริง ในขณะที่ศาลอื่นใช้ระบบกล่าวหา คือคู่กรณีต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ข้อกล่าวอ้าง ที่สำคัญนะคุณประโยชน์ หลักกฎหมายปกครองที่ศาลปกครองนำมาใช้ก็มุ่งสร้างความสมดุลระหว่างประโยชน์ส่วนรวมกับการคุ้มครองสิทธิประชาชนควบคู่กันไปด้วย
ดีจังเลยนะครับต่อไปพวกเราจะได้มีที่พึ่งสักที
จำไว้เลยนะศาลปกครองตั้งขึ้นมาเพื่อผดุงความเป็นธรรมในสังคม